สวัสดีค่ะ
สวัสดีไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีท่าน ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรา
เราสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปยังไงมายังไงเดี๋ยวก็ซอฟต์ด้วย เสียงดนตรีสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ไอ้คำว่าเดาก็ อะไรนะพี่เอาใหม่พูดว่า
คือคุณตั้งใจมาบอกว่าจะมาทาย
โอเคทายทายทายไม่ใช่เอาคนหนูทำไมเลือกคำง่ายๆทำไมหนูจำอ่ะทายทายโอเค
คือเดี๋ยว แล้ว
ถามคำเดียวอย่ายาวอ่ะต่อ
ต้องยาวเพราะว่า
ทายทายทายเข้าใจแล้ว
เขาเวลาเขาพูดไปพูดไปมาเดาก็พูดคำว่าเดา
ทาย ทายอ่ะทาย
เพื่อให้คุณจำคำนี้ว่า
ทอถ่ายอันนี้หนูไม่ลืมแล้ว
คุณมาเพื่อ
อยากทาย
มาทายนิสัยนักการเมือง
โอเค
พูดชัดๆนะอันนี้ต้องฟัง
ทาย
คุณเพนเยอรมันมาแล้ว
จะมาทาย
จะมาทายนิสัยนักการเมืองหรือนักข่าวอะไรก็แล้วแต่
นิสัย นะคะคนที่
หรือนักวิจารณ์ในโซเชียล
โซเชียล
อืม
อยู่ในขณะนี้
เขาจะมา ไม่ใช่มาเดา การมาเดาเพราะว่าเขาชอบใช้คำว่าเดาถ้ามาเดา
มาทาย อ๋อหนูอาจจะ ใช้คำพูดผิด
คำว่าเดาคือเราไม่รู้อะไรเลยกับเดา
อ๋อ
ด้น สุ่มสี่สุ่มห้า
หนูรู้แล้วเมื่อกี้หนูคำว่าจะทายนิสัยเนี่ยพอพี่บอกว่า
เออพี่ผิดกันแล้วกันอ่ะจบ
ไม่อาจจะรับผิดทำไมง่ายๆหนูอะถามพี่เพราะหนูเป็นคนลืม
ก็บอกว่าพี่น่ะ
คำว่า
อืม
ทายนิสัยเนี่ยแล้วก็
ทำนายเนี่ยทำนายทาย
ทำนายนิสัยของนักการเมืองหรืออะไรต่างๆพอพี่พูดคำนี้หนูทำให้นึกถึงว่าหนูอะเป็นคนที่ใช้คำพูดที่ผิด
อืม เราเป็น อืม
หนูอยากจะทายแต่หนูใช้คำพูดว่าเดาอันนี้ทำให้หนูคิดถึงใครบางคนซึ่งหนูลืมไปแล้วว่าหนูจะพูดถึงคุณอุ้งอิงนะคะ นี่ชอบมากเลยที่ว่าคำพูดผิดหนูผิดและทำให้หนูคิดถึงคนนี้ซึ่งในสคริปต์เนี่ยในที่คิดมาหนูไม่ได้นึกว่าจะพูดถึงเขาอันนี้ พูดมาแล้ว ที่ว่าหนูชอบใช้คำพูดผิดหนูก็ขอจะพูดถึงคุณอุ้งอิงก่อนละกันท่านนายก
อดีต
อดีตอดีตอดีตอนาคต
อืม อ่ะนะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นต้อง
อนาคตเปล่า
วันนี้ขอในฐานะที่เขาจริงๆอะนะเรื่องแบบนี้โค้ชเพนควรจะ ต่อไปคิดว่าเขาทำแหละคิดว่านะต่อไปคิดว่าโค้ชเพนนี่เขาจะคือโค้ชเพนนี่ทำเรื่องเกี่ยวกับ สนใจเรื่องการเมืองสนใจเรื่อง
อื ม
การบริหารบ้านเมืองห่วงใยบ้านเมืองเดี๋ยวฟังก่อนเสร็จแล้ว
เข้าใจ
มีความคิดซึ่งเราก็ชื่นชมนะเขามีความคิดมีแนวคิดมีหลักการอะไรต่างๆเดี๋ยวฟังก่อน
แต่ ค่ะ
ที่นี่ ในการทำแบบนี้บางที เขาวันหนึ่งอันนี้เราขอทายไว้เลยวันหนึ่งโค้ชเพนนี่เขาจะมานำเสนอรายการแบบเพียวๆแบบ
ว่า
คุณรอติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันเพราะว่าเรานี่มาเป็นเพียงตัวประกอบเป็นเพียงผู้ รับฟังเพราะว่า เขามีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจมากมายไอ้นี่เราเห็น
เอาค่ะ
เราขอนั่งฟังแล้วก็ขอ
เป็นผู้ฟัง
รับฟัง
แล้วก็เป็นผู้
ก็คงไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไร
คำไหนที่หนู พี่หนูพี่มาตรวจสอบหนูแล้วกัน
คง ไม่ตรวจสอบแต่ว่าก็
หนูอนุญาตเพราะว่าหนึ่งพี่ตรวจสอบหนูแล้วอย่าบอกว่าไม่ตรวจสอบเพราะว่าคำที่หนูพูดผิดคำว่าทายแต่ที่จริงแล้วจะมาคำว่าเดากับทายเนี่ยมันจะแตกต่างซึ่งหนูลืม
เพราะว่าคุณบอกครั้งแรกว่ามาเพื่อทายแต่พอพูดไปพูดมาคุณพูดคำว่าเดาเดาเดาเราก็เลยขอติงนิดนึงแต่ต่อไปนี้เราจะปล่อยให้คุณ
ใช่ใช่ เนี่ย เนี่ยคำเนี้ย พี่มา พี่มานั่งเตือนสติหนูแล้วกัน
บอ อ้าวต่อไปเชิญเข้าสู่รายการได้เลยค่ะ
คราวนี้พอเราพูดผิดปุ๊บมันมีเราทำให้นึกถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะคะอดีตนายก อนาคตอาจจะเป็นนายกอีกก็ได้ถ้าใครเชียร์คือว่ามันมีเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเราจะถ้าเราทายนิสัยเขา ก็คุณอุ๊งอิ๊งนะคะวันนี้เรามาทายนิสัยเขาแบบว่าเขาก็เป็นนะ นิสัยเขาก็เป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้นิสัยนะคะ บุคลิกก็ดีคือเราชอบเราก็ เรามองนะคะก็แล้วแต่แนวนะ
เอาที่คุณชอบ
เอาที่คนชอบอันนี้เราทาย
เราไม่สามารถที่จะ
นิสัยดีพูดจาไพเราะ
นี่คือเราเป็นคนนิสัยแบบนี้
คือ คือนิสัย
ตัวเราก็เป็นคนนิสัยที่นิ่มนวลอ่อนหวานแล้วก็ไม่ชอบเสียงกระโชกโคกข้างเพราะนั้นเราจะชอบสไตล์นี้เอา
ค่ะ
ต่อ
นิสัยเขาก็จะคล้ายๆคุณพ่อเขาแต่ว่าจากการทายนิสัยแล้วขอเออ
ทายจากอะไร
ฮะ
ทายจากอะไร
ทายจากการที่มองเห็นการ
ที่เขาทำงานมา2 ปี
คือการสัมภาษณ์การพูดการจาบุคลิก
อืม
จากการที่มองเห็นเนี่ย
อืมอืมอืม
คือเป็นคนที่
ถูกใจเราว่างั้นเถอะอ่ะ
ถามว่าถูกใจไหมก็ยัง คือคำพูดเขาไม่ได้เฉียบคมนะคะคำพูดเขาไม่ได้เฉียบคม
ที่ถูกใจคือ
เขาคือเป็นคน คำพูดที่ยัง เหมือนพูดผิดเหมือนของหนูเมื่อกี้ ยกเว้นค่ะ อย่างเช่นหนูนี่พูดผิดบ่อย คือยังพูดไม่ถูกต้องแล้วหนูจะมาเป็นนักวิจัยนักอะไรมันคงจะไม่ได้นะคะพี่แต่หนู
วิจัยคืออะไร
คือมาวิจารณ์วิจัยคนเนี่ย
วิจารณ์โอเควิจารณ์
คืออันเนี้ยพี่ต้องมาตรวจสอบเนอะ
ไม่ตรวจสอบไม่ตรวจสอบ
มัน คือมาดูแลก็แล้วกัน
ไม่ตรวจสอบต่อไปคุณจะต้องจัดการเรื่องนี้ของคุณเอง
คือ คือพี่มาดูแลหนูแล้วกัน
โบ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 ต่อไปคงไม่ละค่ะ
พี่ จะให้พี่เป็น
เราเอาบอกไม่ไม่
สทรได้ไหม
ไม่ไม่โอ้ไม่ไม่ไม่ดิฉัน
ขอโทษ
โอ้ เสือกทุกเรื่องดิฉันไม่นะคะดิฉันโอ้
พูดเล่น
อย่าใช้ที่คำนี้กับดิฉันเลยค่ะ
ขอโทษ เอา ก็คือหนู
อย่าใช้คำนี้กับดิฉันโบ
บอกว่าให้พี่มาดู แลพี่ก็ไม่เอา
มา มาสทรนี่ดิฉันคงไม่แล้วค่ะ
หนึ่งตอนแรกหนูบอกว่าพี่ให้พี่มันเป็นคนดูแลหนูพี่ก็ไม่เอา
เอาคุยต่อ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 เราอย่ามานั่นกันเลยคุยต้องคุยประเด็นของคุณ
สอง คราวนี้ก็คือพอคราวนี้เมื่อกี้หนูพูดผิดไปแล้วพี่เขาทักอันนี้มีประโยชน์ทำให้เรานึกถึงแล้วคราวนี้ก็รวบรัดตัดตอนก็คือว่าคุณนุ้งอิงเนี่ยท่านก็พูดผิดคือเขาไม่ได้เรียนนักพูดมาแต่ความจริงใจหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามีหนูทายนะคะ แล้วคราวนี้ว่าที่เขา การที่มาเป็นนักการเมืองแล้วก็ยังอายุน้อยแล้วไม่มีประสบการณ์เหมือนคุณพ่อ คำที่เขาพูดไปว่า ท่านลุงคุณ uncle คุณลุงจะเอาอะไร เดี๋ยวอิงให้หมดเลยเนี่ยคำนี้ คือเขาก็ยังไม่ได้ให้อะไรมันเป็นคำพูดที่พูดผิดนะคะแล้วคนก็เอาไป บรรยายทุกเซนติเมตรทุกละเอียดนะคะคืออันนี้หนูเห็นด้วยที่ฟังแล้วเขาก็ ฟังแล้วเหมือนไม่ดีใครฟัง แล้วก็จะต้องออกมาทำนองนั้นเนี่ยใจแบบใจตกลงมาแต่พอมาวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์อีกทีนะคะอีกครั้งหนึ่งคือคนที่พูดผิดเหมือนเราอะเรามีความรู้สึกว่าใช่เลยถ้าเราพูดผิดปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น ดูเจตนาร้ายไปเลยฮะ
เดี๋ยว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 
อะไร คะ
การเป็นผู้นำระดับประเทศ
ผิดได้พี่
ผิดได้
ผิดได้อย่าบอกว่าผิดไม่ได้ฮะ
แต่ มีทั้งผิดทั้งถูกอันนี้เป็นว่า
ไม่มีใครที่ไม่ผิดไม่ได้
ประเทศไทยมันเป็นของส่วนรวมเนาะ คือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ ในฐานะของ น้องเพน ก็มีความคิดเห็นอย่างนี้
ใช่เขา
ก็ถือว่าท่านผู้ชมก็ รับฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณว่า จะผิดจะถูกตอนนี้มันผ่านไปแล้วจุดหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ละก็คือค่าหนึ่ง
อ่ะต่อไป ต่อไป ต่อไปคือตอนนี้เรื่องตอนนี้มันจบไปแล้วมันจบไปแล้วทีนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์ที่คุณอยากจะวิจารณ์ที่ไม่ชอบอะนะ
อืมค่ะ อือฮึ
คือคลิปนี้เราจะพูดคำว่า มีทั้งคนชอบและไม่ชอบพอดีคุณคิดถึง
แต่มันก็ใช่ใช่คือ
คนนี้ขึ้นมาคุณก็เลยพูด
ใช่ไม่ได้ตั้งใจแต่ในแต
เนาะโอเคก็ตั้งใจแต่พูดแหละมันมีความอยู่ในใจอยู่แล้วอืม
่ไหนๆก็พอถ้าเกิดเรื่องนี้หนูขอจบคลิปนี้แค่คนนี้พอเดี๋ยวคลิปต่อไปหนูมาพูดอีก
เออ
<laughs> อีกหนึ่งท่าน
ใช่เรา
หนูขอคาใจ อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้มีศักยภาพอะไรพี่
เออ เออเรา
ศักยภาพ
เออเอาละเอามีอะไรก็มี
ศักยภาพของตัวเอง
อืม
เราก็ไปฟัง นักข่าวท่านอื่นมาแล้วเราก็ฟังแล้วเรา
อืม วิพากษ์วิจารณ์ต่อ
วิพากษ์วิจารณ์ต่อคิดต่อว่า
คิดต่อ อืม
ความจริงมันเป็นยังไงท่าน หนูขอพูดแค่ท่านอุ๊งอิ๊งพอคลิปอื่นหนูค่อยวิพากษ์ต่อ
อืม
<laughs> คือขอติดลมอยู่แค่นี้ก่อนคือแล้วก็ แต่ว่าศาลท่านก็ตัดสินไปเรียบร้อยอะไรให้พักการอะไรแต่ว่า บาง คนก็ไม่ยอมถึงว่า
เออเราก็มีโอกาสพูดมีโอกาสวิพากษ์วิจารณ์ทั่วประเทศแหละเออ
ใช่ ใช่บางคนก็ไม่ยอมศาลบางแต่หนูก็เห็นด้วยว่าคนที่พูดผิดแต่ว่าคำพูดเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาพูด คือผู้หญิงคนนี้เขาก็คือ ทัศนการพูดเขายังไม่ได้ชัดไม่ได้เจนถ้าเปรียบกับ อาจารย์นิวเนี่ยอาจารย์นิวเนี่ยชัดเจน อาจารย์นิวกับ ด็อกเตอร์มาริกาเนี่ยพูดจาชัดฉานชัดเจนแต่ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาพูดแบบว่ายังไม่เข้มแข็งแล้วคราวนี้การที่ว่าจะยกอะไรท่านที่ให้ท่านฮุนเซนเนี่ย พูดออกไปแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาพูดแล้วก็ไม่ได้มีการปกปิดนะคะการพูดผิด แต่ว่าถ้าจิตใจสำนึกและสิ่งที่
ไม่ปกปิดยังไงคนที่เปิดเผยคือฮุนเซนคือไม่ใช่ตัวก็มาเปิดเผย
เนี่ย ใช่เพราะว่านี่
เพราะว่าฮุนเซนก็มาเปิดเผยเพราะเขาไม่ชอบใจ
เพราะนี่ไง
อันนี้มันคือเอออันนี้พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
หนูเข้าใจ ว่าฮุนเซนต้องการจะให้คนไทยทะเลาะกัน
เออ ก็แล้วแต่มันทะเลาะ
แล้วถ้าใคร
เดี๋ยวนี้เขาสามัคคีกันแล้ว
หนูว่าไม่นะเพราะว่า
เออเอาแต่พี่ว่ามันสามัคคีแล้วแหละพอให้ยกอยู่ตรงสามัคคีมันก็มีบ้างแหละลูก
คือฮุนเซนกับอุงอิงเนี่ยสามัคคีกันเหรอ
เออ ไม่ใช่คนในชาติคนในชาติไทย
อ๋อค่ะค่ะค่ะสามัคคีนั่นคือดี
คนในชาติไทยคนในชาติไทย
อันนี้คือการดีมากแต่ก็คือ
เออเออ เอาเป็นว่า เออ
บางคนก็มองว่าผิดไปแล้วแต่คนที่ออกมาค้านก็คือไม่ให้อภัยนะคะ
เออ
คนพูดผิดไม่ให้อภัย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าหนูพูดผิดเนี้ยพี่เป็นพี่หนูพูดผิดไปหนูขอโทษพี่ให้อภัย
มันไม่ใช่ว่าให้อภัยไม่ให้อภัยหรอกมันเป็นว่ามันอยู่ที่บริบทของสถานะของคนที่พูดอยู่ในสถานะไหน อย่างที่เราเพื่อนกันสถานะเพื่อน
อือหือ
สถานะผู้ร่วมงานหรือสถานะผู้นำประเทศอันนี้เราไม่สามารถที่จะ
มันยิ่งใหญ่เพราะว่าคนทั้งประเทศคนนับล้านน่ะ
มันจะให้ มัน
มันจะให้คนมาให้อภัยเนี่ยยาก
มันต้องพิจารณาอืมมันจะต้องพิจารณา
แต่อย่างพี่เนี่ยง่ายหนูสองคนเนี่ยมันง่ายคือรู้นิสัยรู้นิสัยรู้อะไรกัน
อันนี้ที่พี่พูด จะ เราจะอภัยหรือไม่อภัยมันเป็นเรื่องส่วนรวมส่วนบุคคลเนาะ
อืม อืม คราวนี้ก็คือสรุปแล้ว
อืม
แล้วท่านพูดต่ออีกนิดนึง คุณนุ้งอิงเขาบอกว่า ถ้าจะให้เปิดต่อนิดนึง ก็ต้องรอถามแม่ทัพเขาก่อนนะคะ อุ๊งอิ๊งยังตัดสินใจไม่ได้ เขาพูดต่อเลยเขาบอกว่าจะยกให้จริงเพื่อที่เอาใจ
พี่ว่า
คุณท่านฮุนเซนเพื่อที่เขาไม่อยากให้ตีกันตอนแรกทำยังไงก็ได้ อันนี้หนูเห็นด้วย ค่ะ
ก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่เรื่องราวนี้มันผ่านไปจนถึงกระบวนขั้นศาลแล้วพี่ว่าในฐานะตัวพี่เนาะพี่ไม่สนใจที่จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ใช่ ถึงค่ะ
เพราะว่าน้องเพนนี่มาเพื่อจะมาทำนายทายนิสัยคน
นิสัยใช่
อันนี้มันเราไปพูดเตลิดถึงเกี่ยวกับ
เออไม่เป็นไรพูดก่อน
ประเทศระหว่างสอง
เออ
ผู้นำสองประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งพี่ไม่อยากจะพูดเพราะมันผ่านหัวข้อนี้ไปแล้ว
ถึง ไม่เป็นไรให้หนูพูดคนเดียวก็พอเพราะว่าถึงมันจะผ่านไปแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพี่ต้องบอกว่าคลิปแบบนี้น้องต้องทำเองคนเดียวแต่พี่ไม่อยากทำ
ไม่เป็นไรพี่ฟัง พี่ฟังพี่ฟังหนู
แต่พี่บอกเลยว่าพี่ไม่สนใจที่จะทำ
พี่ โอเคพี่นั่งฟังหนูกันหนูขอพูดคนเดียวอันนี้พี่นั่งเป็นประธานโอเค
ไม่ต้อง แล้วก็ไม่อยากจะนั่งด้วย
งั้นพี่ก็ขยับไปนู่นได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะหนูนั่ง่
ไม่อยากจะ ไม ร่วม
เชิญเลยค่ะหนูขอพูดต่ออีกหน่อยเพราะว่า
แล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าให้มันจบคลิปนี้แล้วคลิปหน้า
หนูขออีกหน่อยนึง
นี่คลิปหน้าที่น้องจะทำถ้าเพราะพี่ฟังวิจารณ์ไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่นั่งเฉยๆถ้าพี่
พี่ไม่แล้วไม่ นั่งเฉยๆพี่ก็ไม่อยากนั่ง
<laughs> ก็ขยับไปตรงโน้นเดี๋ยวหนูพูดคนเดียวขอต่ออีกนิดนึง
ไม่ แล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่เนาะ
คราวนี้ก็คือว่า คือจริงๆมันจบไปแล้วแต่ว่า
มันไม่ใช่นิสัยพี่
ใช่พี่ไม่ชอบกลับมาแต่ว่าเรื่องอดีตพี่ก็ยังเอากลับมาพูดแต่พี่เคยบอกหนูว่าพี่ไม่ชอบ
ไม่ใช่นิสัย
จบไปเมื่อวานแล้วกลับมาพูดอันนี้มันเป็นการแก้ไข
ไม่
ทำไมถึงที่ว่ากลับมาพูดยังมีคน ที่แต่คิดแตกต่างบางคนก็บอกว่า คือยอมรับไม่ได้โอ้โทษเหมือนจะพอพูดมากแล้วก็จะคอไม่ดี
คือหมายความว่าอดีตเอามาพูดได้บางเรื่องบางราวแต่ว่าในเรื่องนอกเหนือจากความไกลตัวอย่างพี่พี่ก็ไม่อยากพูด
ขอโทษภัยค่ะ อืม
เพราะว่าพี่ไม่ใช่นักวิจารณ์
ใช่หนูนักวิจารณ์
ไม่ใช่นักพูด
หนูไม่ใช่นักพูดแต่หนูนักผู้วิจารณ์
แล้วก็พี่ก็ไม่อยากร่วมอยู่ในวงการ
คือ
ที่ต้องมาพูดมาวิจารณ์พี่
<coughs> ที่กลับมาพูดก็เพราะว่าบางคนก็ยัง
อันนี้ตัวเราจะต้องนำเสนอ
คือคนที่ชอบคุณนุ้งอิงเนี่ยเขา มาเขาเรียกอะไรมาขยายฟาร์ม ให้จากดูไม่ดีกลายมาเป็นดูดีจากคำพูดที่ประชาชนนะ เขาไม่ชอบใจ กลับมาขยายฟาร์มให้มันดูดีอันนี้การที่กลับทำไมถึงว่าเขาขึ้นลงขึ้นศาลทำไมถึงกลับมาเพราะว่าฝ่าย
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเป็นนักการเมือง
ขอโทษไม่ไหวแล้วคราวนี้หนูก็จบ
<laughs> นักการเมืองนักการเมือง
อันนี้หนูก็อธิบายจบเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ถ้า ก็ผ่านนะคะนิสัยสรุปนะคะคลิปนี้ก็คือ
แทนที่เราจะมาพูดว่าคนไม่ชอบตอนนี้เรากำลังพูดคนที่เราชอบนะนี่ ทายนิสัยคนที่เราชอบเพราะว่าคลิปนี้เราตั้งใจจะพูดว่าทายนิสัยคนไม่ชอบเพราะว่าเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันถ้ามันมากไปนี่ของพี่เนี่ยมันโหลดไม่ได้
ใช่ ไม่เป็นไร หนูมี
นี่คือสิ่งที่พี่ต้องระวัง
<laughs> โอ้ หนูเห็นพี่โหลดต้อง20-30 นาทีโหลดได้
แต่ตอนนี้มันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไง
เหรอแสดงว่าโหลดบ่อยพี่ตัด
พี่ต้องระวัง ขนาดที่10 นาทีมันยังไม่ไปเลย
ไม่ใช่หรอกคือของคุณพี่น่ะเขาไม่ได้เอ็นมาทางเสื้อแดงกันนี้เราเป็นฝ่ายตรงข้ามกัน
เขาก็ใส่เสื้อไม่ใช่ไม่ใช่เราคนไทยด้วยกัน
<laughs> เอาพี่ใส่เสื้อเหลืองเหรอ แต่หนูไม่ได้พูดร้ายให้เขานะหนูมาพูดแก้ต่าง
แต่ เราในฐานะที่ เราใช้ชีวิต
เหมือนจะนั่งไม่สวย
เราใช้ชีวิตที่จะลงแล้วก็คือ เราเห็นมาอะไรมา70 กว่าปีตายวันตายพรุ่งเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราไม่มีกำลังที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร
หนู
ก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของใคร
มีกำลังหนูมีกำลัง
ใครมีกรรมมีเวรมีการกระทำ
มีกำลังที่พูด
จ้ะก็พูดไป
ถึงบุคคลไปในทางที่ดีใครผิด
อืม
คนที่กลับตัวกลับใจนั่นหมายถึงคนดี
จ้ะ คือ
คือไม่ได้เลวด้วยสันดาน
ก็แล้วแต่อันนี้คือส่วนตัว
ก็มีเยอะเขาอาจจะผิดพัง
ส่วนตัวจริงๆส่วนตัวจริงๆแล้วก็อยากจะ
ไปรักไข่ <laughs> ผิดพังแต่ว่าตอนนี้มีกินแล้วก็ไม่ได้นิสัยเราก็ไม่ไปทำอีก
เนี่ย อืม คือถ้าชอบใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชื่อใครแช่งช่างเขาใจเราย่อมร่มเย็นเป็นพอในตัวเองข
พี่ก็รุ่นทักษิณรุ่นสนธิเหมือนกันแล้วเนี่ยฮะ
อลน ขอลงตรงนี้ว่าอย่าดึงพี่ไปเลยเพราะว่า
นะ นี่จะเล่น 20แล้วเนี่ยแหมพอตัวเองพูดมานี่โอ้โหไม่กลัวโหลดไม่ได้เลยนะเนี่ยให้พูดต่ออนุญาต
พี่ ก็ลงไงก็ลง
อย่าเพิ่งลงเลย
ลงก็
ขอร้องให้อยู่ต่อ
เพราะว่าก็ให้เขาทำไปเถอะเพราะว่าเขายังมีไฟคือส่วนตัวบอกเลยไม่มีไฟ เนาะ
พี่นะมีไฟยิ่งกว่าหนูอีกแต่ว่าพี่มีไฟในเรื่องอื่น
ก็ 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 ก็แค่นี้แหละ
พี่นะตัวมีไฟ โทษ
คืออย่ามองอย่า พี่ไม่อยากจะตัดสินใคร
ไม่ได้เรา
เขาทุกคนเกิดมามีหน้าที่
คือก็จะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่หนูใช้คำพูดที่ผิด
คุณมี คำ
ไม่ใช่ว่าตัดสินใคร
ทุกคนมีหน้าที่มีหน้าที่
เพราะว่ามันเป็นส่วนร่วมหนึ่ง
ทีนี้ พวกที่
ส่วนเราอยากพูดอะ
ก็พูดไปก็ไม่ได้มีใครว่าทุกวันนี้ทางออนไลน์เขาเปิดโอกาสให้เราพูดทุกคน
ใช่ นะคะ
นะนะ
มีสิทธิ์
ส่วนตัวเราส่วนตัวเรานี่ก็
มีเสียงพูด พี่มานั่งเป็นตุ๊กตาให้หนู
ลง ไม่ได้ไม่ได้ต่อไปพี่คงไม่นั่ง <laughs> อันนี้ขอบอกไว้เลยพี่
<laughs> ตุ๊กตาตัวนี้ชอบพูดนะคะถ้าเขามาแล้วไม่ให้เขาพูดเนี่ยเขา
ถ้า ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถ้าพี่พูดพี่จะพูดของตัวพี่เองส่วนตัวน้องถ้าน้องต้องการที่จะ
พูดเล่น นะคะ
วิพากษ์วิจารณ์หรือเกี่ยวกับบ้านชาติบ้านเมืองน้องต้องตั้งร่างเลยเหมือนคนที่เขาทำกันนะแต่พี่มันลงแล้ว
แน่นอน
พี่ลงแล้วค่ะ
ค่ะ
เนาะ
กลับไปด้วยกัน
ขอโทษจริงๆพี่
มาเอาไม่ต้องขอโทษเพราะว่าหนูจะลงตั้งนานแล้วนี่หนูให้โอกาสพี่แล้วเนี่ย
คำว่าลง คำว่า คำว่าลง
นี่หนูหยุดพูดตั้งนานแล้ว
ไม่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 
หนูให้โอกาสพี่นะคะ
ไม่ใช่ลงจากคลิปแต่หมายความว่าลงใจ
ลงใจคืออะไร ลงใจคืออะไร
มันยากที่จะอธิบาย
ไม่จริง
ลงใจ
เอาความจริงมาพูด คือพี่ไม่อยากพูดออกสื่อแต่พี่พูดลับหลังกับหนู
จะรับหลังหรือไม่รับหลังไม่
แต่ พี่พูดพี่ไม่ชอบพูดออกสื่อเรื่องนี้แต่พี่กับลับหลังพี่พูดแต่กับหนูกับออกสื่อหนูอยากออกสื่อพี่ไม่ได้อยากออกสื่อ
อันนี้ขอ ให้เป็นเรื่องส่วนตัวในใจของพี่ก็แล้วกัน
<laughs> ปิดเอาไว้
พี่
คือมันเป็นสิทธิของคน
ใช่เป็นสิทธิของพี่ที่
อืมใช่
พี่ชอบหรือไม่ชอบนี่เป็นทางลงของพี่เอง
โอเค
แต่นี่ลงคลิปจริงๆ <laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ร่วมมาโต้แย้ง
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณไม่ได้โต้แย้งไม่ได้โต้
<laughs> ขอบคุณที่มา
ที่มาเนี่ยไม่ได้โต้แย้งฟังแล้วก็
ให้พูดคำถูกคำผิดให้เป็นคำถูก
ให้ความคิดเห็น
แล้วเขาก็มีหลักการแล้วเขาก็มั่นคง
ไม่ไม่ไม่
แล้วเขาเป็นคุณครูมาเขาเวลาเขาพูดอะไรเขาจะต้องถูกต้องอันนี้คือคุณครูละออ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราหมดเวลาแล้ว
สาวฟอนพาวไม่มีการหมดตราบใดที่ยังมีลมหายใจ พี่ดูเด็กคุณสนธิกับคุณ
เรา เรื่องของเขา
สนธิกับคุณทักษิณก็ยังมี
เรื่องของเขา
ของเรื่องของพี่พี่ก็ต้องพี่ก็ยังลุยต่อ
เรื่องของ เรื่องของพี่เรื่องของพี่
แต่ว่าพี่มีจุดมุ่งหมายอีกเรื่องหนึ่ง
พี่มี
ใช่
พี่มีทางลงของพี่แล้ว
พี่มีจุดมุ่งหมายอีกจุดหนึ่ง
<laughs> ทางลงของพี่มีแล้วพี่พอแล้ว
<laughs> สาธุ
<laughs> โอเค โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณ
<laughs> พอจริงไหมเนี่ย พอทีนะคุณ
แต่การพอของพี่
ฮะ
พี่มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
นะเมื่อไหร่ที่จะเปิดเผย
<laughs>
ไม่มี นะขอให้พ่อเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวได้มีข่าวดี เราก็จะรู้ว่าเขาไอ้นี่แล้วเราก็ค่อย
เอา
ค่อยค่อยค่อยหยอดเข้าไปเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเขาพอไม่พอ
อืม
เอาค่ะสรุปแล้วเรานี่หนูเสื้อแดงพี่เสื้อเหลืองใช่ไหม
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคือไม่มีเสื้อไหนอะคะ
คุณก็ยังคงไม่ละลายเสือสีเสื้อ
ถึง ถึง
หลายคนประเทศไทยตอนนี้เราก็ยัง
ถึง แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆแล้ว
เป็นสีเสื้อเป็นสีเสื้ออยู่
แต่ว่าจริงๆแล้ว
แต่ส่วนตัว ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสมมุติ
อันนี้ไม่ใช่สีเสื้อของเรานะคะนี่เสื้อคุณพี่เขา
<laughs> ยึด ยึดติดยึดติดเยอะแล้วก็นี่แหละโลกนี้เป็นเช่นนี้แหละโลกนี้
เรายึดเข้ามาแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทายนิสัยนะท่านต่อไปนะคะ
ท่านต่อไปเดี๋ยวให้อยู่คนเดียวนะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะอยู่ได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเคถ่ายคนเดียวพูดคนเดียวเด้อแล้วพี่จะอยู่ดูอยู่ห่างๆ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
ถ้าทนได้ก็ทนถ้าทนไม่ได้ก็มานั่ง
เพราะว่า เพราะว่า คือคุณจะได้ลองดูไง
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหนูก็ตั้งใจว่าจะคุยอยู่แล้วที่บ้านแต่ว่ามันไม่มีโอกาสไงพออยู่บ้านหนูอะทำลงนะคลิปช็อตคลิปช็อตคลิปช็อตหนูอยาก
เออ อืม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 เคย แล้วก็คุณสามีก็อยู่ตรงนั้นด้วยมันยากอืมเพราะฉะนั้น
ใช่ มัน ไม่มีโอกาสไง
อืมอืมนี่โอกาสตรงนี้เวทีนี้ยกให้คุณโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อืม สวัสดีค่ะมาชมท่านต่อไปนะคะ ว่าเราจะทายนิสัยใครถูกใจใครไม่ถูกใจนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Pen เยอรมันและก็สาวปอพานด้วยนะคะ
ละออค่ะ
สาวโคราชค่ะ
ละออสาวปอพลาน
สาวโคราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ร่วม
เจอกันคลิปใหม่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาร่วม
เฟรมสวัสดีค่ะ
ให้
<laughs>
<laughs> มาร่วมให้เราได้มีคู่ต่อสู้